อ่ะไปดูอีกหนึ่งคลัสเตอร์ละกันที่
ครับ
พบว่ามีสายพันธุ์แอฟริกาเกิดขึ้นนั่นเอง
อาครับผม
นะคะนั่นก็คือเมื่อวานนี้นะคะเปิดเผยโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะกล่าวถึงเรื่องการพบการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะคะที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
ครับ
โดยระบุว่าจากการสุ่มตัวอย่างเชื้อไปตรวจนะคะหลังพบการระบาดเป็นคลัสเตอร์ที่อำเภอตากใบเนี่ย83 รายใน 83 รายนี้นะคะไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็รักษาหายแล้ว 16 รายค่ะอยู่ระหว่างการรักษาอีก 67 รายนะคะโดยพบว่ามี 3 รายเนี่ยเป็นเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์แอฟริกาใต้แต่ว่าขณะนี้ก็รักษาหายแล้วนะคะ
อืม
โดยท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคระบุว่า ผู้ป่วยรายแรกนะคะเป็นชายไทยอายุ 32 ปีไม่มีโรคประจำตัวเริ่มป่วยในช่วงเดือนเมษายนจากไทม์ไลน์เนี่ยพบว่าภรรยาเป็นชาวมาเลเซียค่ะแล้วก็มีบุตรนะคะทั้งสองคนเดินทางผ่านเข้ามาพรมแดนทางธรรมชาติเมื่อวันที่
ครับ
12 เมษายนแล้วก็อยู่ด้วยกันจนกระทั่งติดเชื้อ
ครับ
แต่ว่าขณะนี้เนี่ยรักษาหายหมดแล้วแล้วก็ภรรยากับลูกเนี่ยก็เดินทางกลับไปที่มาเลเซียแล้วนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคยังพูดเพิ่มเติมนะคะบอกว่าหลังจากที่เกิดกรณีดังกล่าวเนี่ยก็เลยมีการปิดพื้นที่หมู่ 9 ตำบลเกาะสะท้อนเพื่อไม่ให้มีการเข้าออกแล้วก็ขณะนี้เนี่ยศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินตากใบนราธิวาสก็ได้มีการประเมินติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพบว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไม่มีการพบผู้ป่วยเพิ่มเติมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์
อ๋อนี่คือเขาปิดแล้วเขาล็อกดาวน์พื้นที่เลย
ใช่จนถึง 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ถ้าถามผมผมว่าทางการทำถูกต้องนะเป็นการคือตอนนี้สายพันธุ์แอฟริกามันน่ากลัวในเมื่อมีตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถที่จะล็อกหมู่บ้านไว้ก่อน
ใช่
เพื่อป้องกันไม่ให้มันแพร่ระบาดมากไปกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ก็คือถ้าสมมติว่าหมู่บ้านไหนสามารถล็อกดาวน์ได้
ครับ
มันก็เป็นการแพร่ลดการแพร่ระบาดได้อีกอย่างหนึ่งเนาะ
อืม เพราะว่าเท่าที่ทราบคือตอนนี้ประเทศมาเลเซียค่อนข้างระบาดรุนแรงมาก ค่อนข้างรุนแรงมากเลยแล้วก็เป็นตัวแอฟริกาซะด้วย
จริง ข้างบ้านเราเนาะ ก็ต้องมีการเฝ้าระวังตอนนี้นะคะตามด่านพรมแดนต่างๆด่านชายแดนต่างๆก็มีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการลักลอบเข้ามาได้นะคะจากมาเลเซียไม่ให้ลักลอบเข้ามายังไทยได้เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดด้วยอีกทางหนึ่ง
อืม อืมครับ
จ้ะ